อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมหน่อย เป็นจากทางไอลอนะครับ เผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการใช้เทคนิคเพื่อถ่วงเวลาการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
จากทั้งสสและสวรวมกันอย่างน้อยนะครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะครับ
อืม
5 ครั้งครับ
และถ้าไปนับถึงตอนที่สุดท้ายเนี่ยเขาตั้งไอ้กรรมาธิการศึกษาเสร็จไอ้ครั้งที่5เนี่ยพอตั้งกรรมาธิการศึกษาเสร็จแล้วไปลงมติก็คว่ำอีกก็เป็น 11 ครั้งละคือกระบวนการขัดขวางเนี่ยมันมีมาตลอดเพราะ
อืม อืม
อืม
ฉะนั้นบทเรียนจาก4ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่คุณเศรษฐามีข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีให้ตั้งคณะศึกษาเนี่ยคนมันก็เลยรู้สึกผมแล้วกันไม่อยากใช้คำว่าคนผมเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เกิดคำถามคาใจว่าอีกแล้วเหรอ
อืม
คือกลัวมันจะพอดซ้ำ
อา
เพราะว่า5ครั้งเนี่ยมันถ่วงตลอดคือเราเห็นว่าตอนแรกครับที่ตั้งคณะกรรมการศึกษาชุดแรกที่นำโดยคุณพีรพันธ์เนี่ยอันนั้นเนี่ยก็คือว่าปี62ก็คือ
อืม อา
อืม
ถกเถียงกันว่าจะแก้ไหมจะยื่นร่างแล้วเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งยื่น
อืม อืม
ให้ไปตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาขึ้นมาก่อนซึ่ง
อืม
ครับ
ชุดแรกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวแทนสัดส่วนพรรคการเมืองและบรรดานักวิชาการ
อืม
นะครับก็ทำรายงานเยอะมาก600 กว่าหน้านะครับซึ่งเป็นรายงานที่เนื้อหาละเอียดมากและข้อสรุปหนึ่งในนั้นก็คือบอกว่าควรที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพราะมัน
อา อา อืม
อืม
ต้องแก้ทุกมาตรา
อืม
มีหมวด1หมวด2ที่เถียงกันเล็กน้อยว่าควรแก้ไม่ควรแก้แต่ข้อสรุปคือควรจะมีสสรเพื่อมาร่างใหม่ประเด็นก็คือว่าพอมีรายงานอันนี้ออกมาเสร็จว่าต้องร่างใหม่
อืม
อืม
พรรคการเมืองเขาก็ไปเสนอร่างของตัวเองขึ้นมาเพื่อยื่นต่อสภา
อืม ครับ
ทีนี้คุณไพบูลย์เนี่ยแกก็มาบอกว่าเอ้ายื่นร่างมายังไม่ได้อ่านร่างเลยขอไปตั้งกรรมาธิการศึกษาก่อน
อา
ครับตอนนั้นเราก็ด่ากันระงมว่า
อืม
แน่นอน
พรรคมึงอ่ะยื่นเองจะมาศึกษาอะไร
เออเออ
เออๆ
อะไรของเขาอ่ะ
ตอนนั้นก็ฮากันตับใหญ่มากอะ
เออ
แต่ว่าความน่าสนใจคือไอ้ครั้งที่2ตอนที่ตั้งคณะกรรมการศึกษาเนี่ยคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับเป็นคณะกรรมการศึกษาตั้งแต่ชุดแรก
อืม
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 นะครับชุดที่2ก็เป็นเสนอเองเป็นเอง
อา อืม
และตอนที่ตัวเองเป็นคณะกรรมการศึกษาชุดที่2เนี่ยก็ไปชงเรื่องว่าจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
นะครับสุดท้ายก็ยื่นจริงๆ
อืม อืม
อา
และวันนี้คุณไพบูลย์ก็มาเป็นโอ้ใช้คำว่าเสือก35
เออ
อรหันต์อีก
อืม
อา
มันก็เลยยิ่งแบบเอาไอ้คนนี้มาทำไมอ่ะ คือ 3 ครั้งเป็นคณะกรรมการตลอดแล้วเป็นตัวเตะถ่วงตลอดแล้วก็เอามาอีก
<laughs> เออ
เอาให้มันมาเตะถ่วงอีกเหรอ
เออ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็นภาพที่ดีสำหรับทั้งเพื่อไทยแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้เป็นภาพที่ดีสำหรับพลังประชารัฐไหมอ่ะอืม
จริงๆอ่ะตอนนี้เพื่อไทยกับพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าจะสร้าง image อ่ะก็เอาคนอื่นเถอะคือผมคิดว่าคุณไพบูลย์เนี่ยเป็นคนเก่งกฎหมาย
อืม
อืม
อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ
อา
แต่ว่าเก่งมากในการใช้กฎหมายเพื่อสร้างวิกฤตทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาคนนี้เข้ามามันเป็นประโยชน์ต่อการสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยยังไงเหรอ
มันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีอย่างไร
อืม
ใช่แล้วทีนี้คำถามผมก็คือว่าในพรรคพลังประชารัฐไม่มีคนที่มีเหตุมีผลมากกว่านี้แล้วหรือ
เออ
อืม
นั่นนะครับ